ถ้าวันหนึ่ง ลูกของคุณต้องเป็นคนจับคุณเข้าคุกเอง คุณจะยังรักเขาเหมือนเดิมไหม เสียงประตูเหล็กปังปิดดังสะท้อน แม่คนหนึ่งนั่งนิ่งในห้องขังน้ำตาไหลโดยไม่มีเสียงร้อง ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวของเธอจะกลายเป็นตำนานแห่งความรักและการให้อภัย เรื่องจริงที่ทั้งประเทศไทยต้องสะเทือนใจ เพราะนี่คือเรื่องของแม่ ที่ถูกลูกชายของตัวเองขังไว้หลังลูกกรง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล เสียงประตูเหล็กดังแกรก เย็นเยียบจนสถานเข้าไปถึงกระดูกของแก้ว เธอก้าวเข้าไปในห้องขังเล็กแคบ แสงไฟสีขาวกระพริบเบาๆเหมือนหัวใจของใครบางคนที่กำลังจะดับลง กลิ่นสนิมจากลูกกรงผสมกับกลิ่นอับชื้นของผนังคอนกรีตทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เสียงโซ่ตรวนลากไปบนพื้นซีเมนต์ดังยาวในความเงียบของเรือนจำ เธอกำมือแน่น ในใจยังไม่เชื่อว่าลูกของเธอเป็นคนแจ้งตำรวจจับ แม่ต้องรับผิดในสิ่งที่แม่ทำ เสียงลูกชายวันนั้นยังดังชัดในหัว น้ำตาไหลแต่กลับรู้สึกเย็นเหมือนหยดน้ำแข็งไหลผ่านแก้ม ไฟจากทางเดินข้างนอกส่องลอดผ่านลูกกรง ตกกระทบกับรูปถ่ายครอบครัวที่เธอแอบพกติดตัวมา ภาพลูกชายยิ้มในชุดนักเรียน แต่ในแววตานั้นเธอมองเห็นความโกรธที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เธอจำได้ดีคืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าจนบ้านสั่น เสียงลูกชายร้องขอให้หยุดทะเลาะกับพ่อดังไปทั่วบ้าน เธอเผลอผลักสามีล้มลง เลือดไหลซึมจากขอบโต๊ะ ลูกชายยืนมองด้วยสายตาสั่นไหวระหว่างความกลัวกับความเกลียด ตอนเช้าตำรวจมากับเสียงไซเรน ลูกชายยืนอยู่ข้างหน้าไม่ยอมสบตาแม่แม้แต่วินาทีเดียว ในเรือนจำคืนแรกนั้นเสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง หยดน้ำไหลตามเหล็กดัดเป็นเส้นยาว เหมือนน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดไหล แก้วนั่งนิ่งฟังเสียงฝนราวกับเสียงจากอดีต ทุกหยดเหมือนคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ เธอไม่รู้ว่าสิ่งใดเจ็บกว่ากัน ระหว่างการอยู่ในคุก หรือการที่ลูกของตัวเองเป็นคนขังเธอไว้ แสงไฟสลัวในห้องขังเริ่มดับลงทีละดวง เธอเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องเหล็กเล็กๆบนผนัง เงาของลูกกรงทอดยาวบนพื้นเย็นเฉียบ เหมือนเส้นลวดที่พันรอบหัวใจของเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆ แก้วนั่งพิงผนังพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่ยิ่งเงียบเท่าไรความทรงจำกลับยิ่งดังขึ้น เสียงหัวเราะของลูกชายในวัยเด็ก วันที่เขาวิ่งมากอดเธอพร้อมพูดว่า แม่คือคนที่ดีที่สุดในโลก ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงก้องที่แทงใจ เธอถามตัวเองซ้ำๆว่าเมื่อไรหัวใจของลูกถึงเริ่มห่าง เมื่อไรจากคำว่าแม่ครับกลายเป็นผู้ต้องหา คืนต่อมามีผู้คุมเดินมาตรวจห้อง ไฟฉายส่องเข้ามากระทบตาแก้วเธอหลบสายตา แสงนั้นแสบจนเธอรู้สึกเหมือนถูกส่องทะลุหัวใจ ผู้คุมเดินผ่านไป เหลือไว้เพียงความเงียบกับเสียงน้ำหยดจากหลังคา เธอยกมือขึ้นลูบรอยแผลที่ข้อมือ แผลที่เกิดจากโซ่ตรวนตอนถูกจับ แต่ความเจ็บจากเหล็กยังไม่เท่ากับความเจ็บในใจ เช้าวันถัดมาเจ้าหน้าที่เรือนจำประกาศชื่อเธอ นักโทษหญิงแก้วมีญาติขอเยี่ยม หัวใจเธอเต้นแรง ขาแข็งเหมือนหินแต่ใจกลับพุ่งไปข้างหน้า เมื่อประตูห้องเยี่ยมเปิดออก เด็กหนุ่มในชุดนักเรียนยืนอยู่ตรงนั้น ลูกชายของเธอโตขึ้นกว่าที่จำได้ เขาไม่พูดไม่ยิ้ม เพียงแค่วางกล่องข้าวลงบนโต๊ะพลาสติกสีซีด กลิ่นข้าวหอมกรุ่นแตะจมูก มันคือข้าวผัดไข่แบบที่เธอเคยทำให้เขาตอนเด็กๆ แก้วมองหน้าเขา แต่ลูกชายกลับหลบตาเหมือนกลัวจะเห็นอดีตสะท้อนกลับมา เธอพยายามจะพูด แม่ขอโทษเสียงสั่นจนแทบไม่ออกจากลำคอ ลูกชายยังคงเงียบ เพียงพูดเบาๆว่าแม่ต้องอยู่ให้ได้ แล้วเขาก็หันหลังเดินออกจากห้อง ปล่อยให้กล่องข้าวนั้นวางอยู่ตรงหน้า กลิ่นมันยังอุ่นแต่ใจของเธอกลับเย็นเฉียบ เธอยกกล่องข้าวขึ้นมากอดไว้แน่น ราวกับมันคือสิ่งเดียวที่เหลือจากความเป็นแม่ เสียงประตูปิดดังแกรกอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเหล็ก แต่คือเสียงของกำแพงที่ลูกชายสร้างขึ้นระหว่างเธอกับเขา ในคืนนั้นเธอฝันว่าเธอยืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่า ลูกชายเปิดประตูออกมาด้วยรอยยิ้ม แต่เมื่อเธอเอื้อมมือจะกอด เขากลับถอยหลังแล้วประตูเหล็กเรือนจำก็ปิดลงตรงกลาง เธอตื่นขึ้นพร้อมน้ำตา รอบตัวเต็มไปด้วยความมืดและกลิ่นอับชื้น เสียงนักโทษคนอื่นๆหลับไหลอยู่ข้างๆ แต่หัวใจของเธอกลับยังตื่นอยู่ในฝันนั้น ทุกคืนต่อมา เธอยังคงเขียนจดหมายถึงลูกชาย เขียนซ้ำๆคำเดียวที่อยากให้เขาเชื่อ แม่ยังรักลูกเสมอ แต่ไม่มีคำตอบกลับมา มีเพียงความเงียบที่หนาวเหน็บยิ่งกว่าเหล็กในห้องขัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้คุมเดินมาหาเธอพร้อมซองจดหมายสีเหลืองในมือ ลูกเธอส่งมา เสียงนั้นเบาแต่ชัด มือของเธอสั่นเมื่อเปิดซองออก ภายในมีเพียงแผ่นกระดาษสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี แม่ผมให้อภัยแล้ว แต่ผมยังไม่พร้อมจะเจอ ตัวอักษรแต่ละตัวเหมือนมีน้ำหนักเป็นพันตัน เธอกอดจดหมายนั้นไว้แน่น น้ำตาไหลลงบนตัวอักษรจนเลือนหาย แต่ในใจกลับรู้สึกถึงความอบอุ่น ความหวังเล็กๆที่เริ่มกลับมาในมุมมืดของเรือนจำ และในค่ำคืนนั้น เป็นครั้งแรกที่แก้วนอนหลับ โดยไม่ฝันถึงเสียงประตูเหล็กอีกเลย เช้าวันต่อมา เสียงนกที่บินผ่านเหนือกำแพงสูงดังแว่วมาเข้าหู เป็นเสียงที่เธอไม่ได้ยินมานานจนแทบลืมว่ามันมีอยู่จริง แสงแดดลอดผ่านช่องเหล็กเล็กๆ กระทบกับผนังซีเมนต์จนเกิดแสงอุ่นระยิบระยับ เธอยกมือขึ้นรับแสงนั้น เหมือนคนที่พยายามจะจับแสงแห่งอิสระด้วยปลายนิ้ว หัวใจของเธอยังหนักแน่น แต่ในนั้นเริ่มมีประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป เธอเริ่มตั้งใจทำงานในเรือนจำมากขึ้น เย็บผ้าพับถุงทำความสะอาดห้องครัว ทุกการเคลื่อนไหวของมือคือการชดใช้ ทุกเหงื่อหยดหนึ่งคือคำขอโทษที่เธออยากส่งถึงลูก เวลาผ่านไปหลายเดือน ชื่อของเธอกลายเป็นนักโทษตัวอย่าง เจ้าหน้าที่เริ่มไว้วางใจให้ดูแลผู้ต้องขังใหม่ ในคืนหนึ่ง นักโทษสาวคนหนึ่งร้องไห้เงียบๆอยู่มุมห้อง แก้วนั่งลงข้างเธอยื่นขวดน้ำให้ ไม่มีคำพูดใด แต่แววตาเธอบอกได้ทั้งหมด เธอเข้าใจความเจ็บนั้นดี คืนนั้นทั้งคู่ไม่พูดกัน แค่แบ่งผ้าห่มผืนเดียวในความหนาว เสียงลมหายใจของอีกคนทำให้แก้วรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ หลายเดือนต่อมา เธอเริ่มเขียนจดหมายอีกฉบับถึงลูกชาย มือสั่นน้อยลงกว่าครั้งก่อน ตัวหนังสือเรียงอย่างระมัดระวัง แม่ไม่หวังให้ลูกกลับมาหา แค่หวังให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าที่ผ่านมา อย่าให้ความโกรธทำให้ชีวิตลูกต้องติดคุกเหมือนแม่ เธอส่งจดหมายนั้นไป ไม่รู้ว่าจะถึงมือเขาหรือไม่ แต่การเขียนมันทำให้หัวใจของเธอเบากว่าเดิม เวลาผ่านไปจนฤดูฝนกลับมาอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในห้องขัง กลิ่นฝนชวนให้นึกถึงคืนที่ทุกอย่างพังลง เธอหลับตาฟังเสียงฟ้าที่ผ่าใกล้ๆ แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความสงบที่ค่อยๆแผ่ซ่านในอก แล้ววันหนึ่ง เจ้าหน้าที่เรียกชื่อเธออีกครั้ง แก้วเตรียมตัวมีคนขอเยี่ยม หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนครั้งก่อน แต่ในใจกลับเตรียมไว้แล้วสำหรับคำว่าไม่ใช่ลูก เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องเยี่ยม มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงโต๊ะ เธอหยุดหายใจไปชั่วขณะ มันคือใบหน้าเดิมที่เธอจำได้ทุกเส้นสาย ลูกชายของเธอ โตขึ้นมากใบหน้าสงบนิ่งแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เธอนั่งลงช้าๆ ไม่กล้าเอ่ยคำใด ผมอ่านจดหมายของแม่ทุกฉบับ เขาพูดเบาๆ ตอนแรกผมโกรธมากแต่ตอนนี้ผมแค่คิดถึง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่ต้องฝืน เธอยกมือขึ้นช้าๆเหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป ลูกชายลังเลก่อนจะเอื้อมมือมาแตะปลายนิ้วเธอ สัมผัสนั้นอุ่นและสั่นเล็กน้อย แต่เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของเธอเต้นอีกครั้ง เขายิ้มจางๆ ผมจะกลับมาเยี่ยมอีกแม่ดูแลตัวเองนะ คำพูดนั้นสั้น แต่สำหรับเธอมันคือเสียงแห่งชีวิตใหม่ หลังจากเขาเดินจากไป เธอมองมือของตัวเองที่ยังอุ่นจากสัมผัสนั้น ในแววตาเธอมีทั้งน้ำตาและแสงที่สั่นระยิบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเหล็ก เห็นนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนสายไฟ มันโบยบินขึ้นไปอย่างอิสระในท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง เธอยิ้มเบาๆ รู้ดีว่าอิสระของเธอยังมาไม่ถึง แต่หัวใจของเธอเริ่มเป็นอิสระแล้ว และในความเงียบของเรือนจำ เสียงของเธอก้องอยู่ในใจว่า แม่ยังอยู่ตรงนี้เพื่อรอวันที่ลูกกลับมาอีกครั้ง หลังจากวันนั้นชีวิตในเรือนจำของแก้วไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเริ่มตื่นเช้ากว่าเดิมทุกวัน ทำงานด้วยรอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อนนักโทษคนอื่นเริ่มมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในแววตาเธอ ในทุกเช้าแก้วจะยืนมองท้องฟ้าผ่านช่องเหล็กเล็กๆที่มุมห้อง เธอจะเงยหน้ามองแสงแรกของวัน สูดกลิ่นอากาศที่ผสมกลิ่นฝุ่นและสนิม แต่กลับรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่าที่เคย ทุกครั้งที่เธอได้เห็นนกบินผ่าน หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนเด็ก เพราะมันทำให้เธอคิดถึงคำพูดของลูกชาย แม่ดูแลตัวเองนะ เพียงประโยคนั้นก็กลายเป็นแรงให้เธออยากมีชีวิตต่อ เธอเริ่มเป็นคนที่นักโทษหญิงรุ่นใหม่เข้ามาขอคำปรึกษา บางคนร้องไห้คิดถึงบ้าน บางคนเจ็บปวดจากความทรงจำ แก้วจะนั่งฟังเงียบๆ จับมือของพวกเธอไว้แน่นโดยไม่พูดอะไรมาก เธอรู้ดีว่าบางครั้งความเงียบคือคำปลอบที่ดีที่สุด เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน เธอได้รับโอกาสให้สอนอ่านเขียนให้กับนักโทษที่ไม่รู้หนังสือ เธอนั่งเขียนตัวอักษรบนกระดานไม้เก่า เสียงชอล์กเสียดกับพื้นไม้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นแม่อีกครั้ง แม่ที่เคยสอนลูกชายเขียนชื่อของตัวเองครั้งแรกในชีวิต คืนนั้นหลังจากปิดชั้นเรียน เธอกลับมานั่งเงียบๆบนเตียงเหล็ก ลมจากพัดลมเก่าหมุนช้าๆเสียงคลืดคราด เธอหยิบกระดาษที่ลูกชายเขียนไว้ขึ้นมาอ่านอีกครั้ง แม่ผมให้อภัยแล้ว คำนี้เธออ่านทุกคืนเหมือนบทสวด ในคืนฝนตกอีกครั้งหนึ่ง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือเรือนจำ นักโทษหลายคนสะดุ้งตื่น แต่แก้วกลับนั่งนิ่ง เธอมองออกไปทางหน้าต่าง เห็นสายฝนเทกระหน่ำเหมือนวันนั้นในอดีต แต่หัวใจเธอสงบอย่างประหลาด เธอพูดเบาๆกับตัวเอง ครั้งนี้แม่จะไม่ร้องไห้ แล้วเธอก็หลับไปท่ามกลางเสียงฝน โดยมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่เรือนจำเรียกเธอไปที่ห้องฝ่ายปกครอง เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หัวใจเต้นช้าแต่หนัก เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มเอกสาร คุณแก้วได้รับการพิจารณาลดโทษ เสียงนั้นชัดแต่เหมือนอยู่ไกลมาก เธอนิ่งไปนาน มือสั่นจนแทบจะจับโต๊ะไว้ไม่อยู่ อีก3 เดือนคุณจะได้ออก คำว่าออกทำให้หัวใจของเธอสั่นสะเทือน แสงแดดจากหน้าต่างห้องนั้นส่องตรงใบหน้าเธอ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศอิสระเริ่มเข้ามาในใจ คืนนั้นเธอกลับไปยังห้องขัง เพื่อนนักโทษทุกคนมากอดเธอ บางคนยิ้มบางคนร้องไห้ เธอเพียงยิ้มตอบและพูดเบาๆ เราทุกคนจะมีวันของเรา3 เดือนต่อมา วันที่รอคอยก็มาถึง เธอใส่ชุดนักโทษสีซีดตัวเดิม แต่หัวใจกลับรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็น เสียงประตูเหล็กเปิดออกช้าๆ ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามา กระทบหน้าเธอเหมือนอ้อมกอดของอิสรภาพ เมื่อก้าวออกจากเรือนจำ เธอหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูใหญ่ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เปิดโล่ง แสงแดดสาดเข้าตา แต่มันไม่แสบอีกต่อไป เธอยืนอยู่อย่างนั้น จนได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาใกล้ เสียงนั้นเธอจำได้ดี ลูกชายของเธอยืนอยู่ตรงนั้น ถือถุงข้าวกล่องในมือ เหมือนวันแรกที่เขามาเยี่ยม ไม่มีคำพูด มีเพียงรอยยิ้มที่ทั้งคู่รอคอยมานาน เธอก้าวเข้าไปช้าๆ ลูกชายวางถุงข้าวลงแล้วโอบแม่ไว้แน่น เสียงสะอื้นดังเบาๆระหว่างอ้อมกอดนั้น แม่กลับบ้านกันเถอะเขาพูดเสียงสั่น แก้วพยักหน้าน้ำตาไหลแต่ยิ้ม สองแม่ลูกเดินออกจากประตูเรือนจำไปด้วยกัน เธอหันกลับไปมองกำแพงสูงอีกครั้ง มันยังตั้งตระหง่านเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอ มันไม่ใช่คุกอีกต่อไป มันคือที่ที่เธอได้เรียนรู้ว่า ความเจ็บปวด ก็สามารถกลายเป็นทางกลับบ้านได้เช่นกัน เสียงรองเท้าสองคู่ที่เดินบนพื้นดินเปียกหลังฝนตกดังแฉะๆ กลิ่นดินและหญ้าสดลอยบอนในอากาศ ลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆ โลกภายนอกดูเรียบง่าย แต่สำหรับแก้วมันเหมือนโลกใหม่ เธอมองรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแปลกแยก หลังจากใช้ชีวิตอยู่ในกำแพงปูนหนาทึบหลายปี ทุกอย่างรอบตัวดูสว่างเกินจริง เสียงรถเสียงคนเสียงหัวเราะของเด็กๆบนทางเท้า ทุกเสียงแทงทะลุเข้าไปในใจเธอเหมือนจะปลุกให้ตื่นจากฝันยาวนาน ลูกชายเดินนำอยู่ข้างหน้า ในมือของเขายังถือถุงข้าวกล่องสีขาว เขาเหลียวกลับมามองแม่เป็นระยะ สายตาเขาอ่อนโยนกว่าที่เธอจำได้ แม่โอเคไหมครับ เขาถามเบาๆ เธอยิ้มจางๆ โอเคจ้ะลูกแค่รู้สึกแปลก เหมือนเพิ่งเกิดใหม่ ทั้งคู่เดินผ่านตลาดเล็กๆริมทาง กลิ่นอาหารทอดกลิ่นสมุนไพร และเสียงคนขายของตะโกนเรียกลูกค้า ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นทีละน้อย เธอหยุดมองแม่ค้าคนหนึ่งกำลังตักแกงใส่ถุง ภาพนั้นทำให้เธอนึกถึงอดีตวันที่เธอเคยยืนขายข้าวแกงอยู่หน้าบ้าน วันธรรมดาที่แสนธรรมดาแต่กลับมีค่ามากเมื่อมองย้อนกลับไป ลูกชายซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งสองไม้ แล้วยื่นให้แม่ไม้หนึ่ง แม่ลองสิครับยังอร่อยเหมือนเดิม เธอกัดคำเล็กๆ รสชาติของหมูปิ้งธรรมดาทำให้น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอหัวเราะเบาๆทั้งที่น้ำตาไหล แม่ลืมไปเลยว่ารสชาติแบบนี้มันเป็นยังไง พวกเขานั่งกินข้าวที่ม้านั่งไม้ใกล้แม่น้ำ น้ำในแม่น้ำขุ่นจากฝนเมื่อคืน แต่สำหรับแก้วมันคือสายน้ำแห่งอิสรภาพ เธอมองเห็นสะพานไกลๆ เห็นเด็กๆวิ่งเล่นริมตลิ่งเสียงหัวเราะก้องกังวาน หัวใจเธอเต้นช้าลงอย่างสงบ ลูกชายพูดขึ้นหลังจากเงียบไปนาน แม่ผมอยากเริ่มใหม่กับแม่ครับ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่นเหมือนแสงแดดที่ส่องตรงหัวใจ เธอมองหน้าลูก เห็นแววตาที่เปลี่ยนไปจากวันนั้น ไม่มีความโกรธไม่มีความกลัว มีเพียงความเข้าใจที่เติบโตจากบาดแผล แม่ก็อยากเริ่มใหม่เหมือนกันลูก เธอตอบด้วยเสียงสั่นนิดๆ แม่จะไม่หนีจากอดีตอีกแล้ว ลูกชายยิ้ม เราไม่ต้องลืมมันแค่เรียนรู้จากมันก็พอครับ เวลาผ่านไปช้าๆ พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีทองสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับเหมือนประกายแห่งการให้อภัย หลังจากนั้นไม่นาน แก้วเริ่มทำงานที่ร้านอาหารเล็กๆใกล้บ้าน เธอซักผ้าล้างจานทำครัวเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกครั้งที่ยกจานให้ลูกค้าเธอจะยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายของคนที่เคยผ่านนรกมาแล้ว เธอไม่พูดถึงเรือนจำอีก ไม่พูดถึงความผิดในอดีต แต่ทุกคืนเธอยังเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเก่า บันทึกเรื่องราวของวันนั้น ไม่ใช่เพื่อจำความเจ็บ แต่เพื่อไม่ลืมว่าตัวเองรอดมาได้อย่างไร บางคืนเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากถนนส่องผ่านผ้าม่าน ได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อ หลายเดือนต่อมา ลูกชายเข้ามาหาเธอพร้อมซองจดหมายในมือ แม่ครับผมสมัครเข้าทำงานในโครงการฟื้นฟูผู้พ้นโทษ เธอมองลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ ลูกอยากช่วยคนแบบแม่เหรอ เขาพยักหน้า ใช่ครับแม่ทำให้ผมเข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์เริ่มใหม่ เธอกอดลูกไว้แน่น หัวใจที่เคยแตกสลายกลับเต้นอย่างอบอุ่นอีกครั้ง หลายปีต่อมา เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนในชุมชน มีคนมาหาเธอเพื่อฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกลูกชายขังในคุก แต่กลับใช้ความเจ็บปวดนั้นปลดล็อกหัวใจของตัวเอง และทุกครั้งที่มีคนถามว่า คุณเสียใจไหมที่เคยถูกลูกของตัวเองจับ เธอจะยิ้มแล้วตอบด้วยเสียงที่มั่นคง ไม่เสียใจเลย เพราะวันนั้นทำให้แม่ได้เจอลูกที่แท้จริงของแม่ในวันนี้ เธอหันมองท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง แสงแดดยามเย็นส่องลอดผ่านต้นไม้ อบอุ่นพอๆกับหัวใจของเธอ โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิม แต่สำหรับแก้ว ทุกวันคือของขวัญที่ได้มาจากคำว่าให้อภัย ไม่ใช่แค่จากลูกชาย แต่จากตัวเธอเองด้วย หลายปีผ่านไปหลังจากวันที่เธอได้อิสรภาพ ชื่อของแก้วกลายเป็นเรื่องราวที่คนในชุมชนพูดถึงด้วยความเคารพ เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงที่เคยติดคุก แต่เป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนความผิดให้กลายเป็นพลัง เช้าในหมู่บ้านเงียบสงบ เสียงนกร้องเสียงลมพัดใบไม้ดังเบาๆ แก้วยืนอยู่หน้าบ้านไม้เล็กๆหลังใหม่ที่ลูกชายช่วยสร้าง กลิ่นดอกมะลิที่ปลูกไว้ข้างรั้วลอยอบอวลในอากาศ เธอยกถ้วยชาอุ่นขึ้นจิบเบาๆ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผมสีดอกเลาของเธอ ทุกลมหายใจคือการย้ำเตือนว่า เธอยังมีชีวิตอยู่ ทุกเช้าเธอจะเดินไปที่ศูนย์ฟื้นฟูผู้พ้นโทษในชุมชน สถานที่ที่เธอและลูกชายร่วมกันก่อตั้ง อาคารไม้เก่าที่ทาสีใหม่เป็นสีฟ้าอ่อนดูอบอุ่น และมีชีวิตชีวา ป้ายหน้าศูนย์เขียนไว้ว่า บ้านแห่งการเริ่มต้นใหม่ ภายในศูนย์เต็มไปด้วยผู้หญิงหลายคน บางคนยังมีรอยแผลบนข้อมือ บางคนยังมีแววตาหวาดกลัวเหมือนที่เธอเคยมีเมื่อก่อน แก้วเดินเข้าไปจับมือพวกเธออย่างอ่อนโยน เราเริ่มใหม่ได้ทุกวันนะลูก เสียงเธอเรียบง่ายแต่มั่นคงจนหลายคนหลั่งน้ำตา เธอสอนให้พวกเขาเย็บผ้าทำอาหารปลูกผัก แต่ที่สำคัญกว่านั้นเธอสอนให้พวกเขาให้อภัยตัวเอง เพราะเธอรู้ดีว่าความคุกที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในกำแพงคอนกรีต แต่มันอยู่ในใจของคนที่ยังไม่ยกโทษให้ตัวเอง บางคืนหลังจากทุกคนกลับบ้าน แก้วจะนั่งอยู่คนเดียวในศูนย์ เสียงจักจั่นร้องแผ่วเบา แสงไฟนีออนสีเหลืองสะท้อนบนพื้นไม้เก่า เธอมองรูปถ่ายที่ติดอยู่บนผนัง รูปเธอกับลูกชายยืนคู่กันในวันเปิดศูนย์ครั้งแรก รอยยิ้มของเขาในรูปคือสิ่งที่เธอหวงแหนที่สุดในชีวิต ลูกชายของเธอในตอนนี้กลายเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เต็มตัว เขาเดินทางไปหลายที่ในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยหลงทางในชีวิต แต่ไม่ว่าจะแสนไกลแค่ไหน เขาจะกลับมาหาแม่ทุกวันอาทิตย์ มานั่งกินข้าวเย็นที่โต๊ะไม้ตัวเดิม ข้าวผัดไข่และซุปใสง่ายๆที่เธอทำด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อย ค่ำหนึ่งขณะฝนเริ่มตก เสียงฝนเคาะหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจของความทรงจำ แก้วนั่งฟังเสียงนั้นพลางมองรูปถ่ายอีกครั้ง เธอยิ้มบางๆ ถ้าพ่อของลูกยังอยู่เขาคงดีใจนะ เธอพูดกับตัวเองในความเงียบ ประตูบ้านเปิดออกเบาๆ ลูกชายเดินเข้ามาพร้อมเสื้อเปียกจากฝน แม่ยังไม่นอนเหรอครับ ยังจ้าแม่แค่คิดถึงอะไรเก่าๆ เขายิ้มแล้วนั่งลงข้างเธอ แม่รู้ไหมครับว่าคนที่ศูนย์พูดถึงแม่ยังไง เธอส่ายหน้าเบาๆ พวกเขาบอกว่าแม่เป็นคนที่สอนให้รู้ว่าความผิดไม่ใช่ตอนจบของชีวิต เธอหัวเราะในลำคอเบาๆ แม่ไม่ได้สอนใครหรอกลูกแม่แค่เล่าเรื่องจริงของตัวเอง ลูกชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่ว แม่ครับ ผมอยากให้แม่ไปพูดที่มหาวิทยาลัยของผม พวกเขาอยากฟังเรื่องของแม่ แก้วชะงัก หัวใจเต้นแรง แม่เหรอ จะให้แม่ไปพูดต่อหน้าคนมากขนาดนั้น ใช่ครับแม่ไม่ต้องพูดให้สวยงามแค่พูดด้วยหัวใจของแม่ก็พอ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ ความตื่นเต้นและความกลัวปนกันในหัว เธอกลัวจะพูดผิด กลัวสายตาคนอื่นจะมองเธอแบบเดิม แต่ในความกลัวนั้น มีความกล้ากำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ วันงานมาถึง เธอสวมเสื้อสีขาวสะอาด ผ้าถุงลายดอกเรียบง่าย มือเย็นเฉียบเมื่อถือไมโครโฟน ผู้คนในห้องประชุมจ้องมองเธอ เธอลมหายใจลึกแล้วเริ่มพูดช้าๆ ชื่อของฉันคือแก้ว เสียงสะท้อนในห้องเงียบกริบ ฉันเคยอยู่ในคุกเพราะทำร้ายคนที่ฉันรักที่สุด แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่วันที่ถูกขัง มันคือวันที่รู้ว่า ลูกของฉันเป็นคนพาฉันเข้าไปในนั้น ผู้ฟังหลายคนเงียบงัน เธอหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง แต่วันนี้ฉันขอบคุณเขา เพราะถ้าไม่มีวันนั้น แม่คนนี้คงไม่รู้จักคำว่าให้อภัย น้ำตาไหลจากตาของผู้ฟังบางคน ลูกชายของเธอนั่งอยู่แถวหน้า สายตาเต็มไปด้วยความภูมิใจและความรัก หลังจากจบคำพูด เสียงปรบมือดังก้องทั่วห้อง แก้วก้มศีรษะเล็กน้อย รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากทุกมือที่ตบ มันไม่ใช่เสียงปรบมือให้อดีตนักโทษ แต่มันคือเสียงยอมรับให้กับมนุษย์ที่ลุกขึ้นได้อีกครั้ง หลังงานจบ ลูกชายเดินเข้ามากอดแม่แน่น แม่ทำได้แล้วครับ เธอยิ้มน้ำตาไหลอย่างสงบ เพราะแม่ไม่อยู่ในคุกอีกต่อไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เมื่อค่ำคืนมาถึง เธอมองฟ้าดาวที่พร่างพราวเหนือหมู่บ้าน ลมพัดกลิ่นดอกมะลิหอมอ่อนๆ เธอพึมพำเบาๆ ชีวิตของแม่อาจเคยพัง แต่ลูกของแม่คือเหตุผลที่แม่ยังยืนอยู่ได้ และในความมืดนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นเบาๆ แต่แน่วแน่ เหมือนจะบอกว่า แม้ชีวิตจะเคยถูกขัง แต่จิตวิญญาณของเธอไม่มีวันถูกจองจำอีกต่อไป หลังจากคืนนั้น ชื่อของแก้วเริ่มถูกพูดถึงในหลายที่ ข่าวเล็กๆจากงานมหาวิทยาลัยถูกแชร์ต่อในสื่อท้องถิ่น อดีตนักโทษหญิงที่ลูกชายเคยจับส่งแรงบันดาลใจแก่ผู้คนทั้งประเทศ บทความนั้นถูกพาดหัวไว้แบบนั้น และมันทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอีกครั้ง เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะมีคนสนใจเรื่องราวของเธอ แต่เมื่อผู้คนเริ่มมาขอพบ เธอก็ยินดีจะเปิดประตูบ้านต้อนรับเสมอ บ้านไม้เล็กๆของเธอกลายเป็นที่พักใจของหลายคน บางคนมานั่งฟังเงียบๆ บางคนมาร้องไห้ บางคนมาเพื่อบอกว่าฉันอยากเริ่มใหม่เหมือนแม่แก้ว เธอไม่เคยเรียกตัวเองว่าคนเก่ง หรือผู้สอนชีวิต เธอแค่พูดในแบบของเธอ พูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายเหมือนคนคุยกันหลังบ้าน เพราะเธอรู้ว่าคนที่เจ็บปวดไม่ต้องการคำสวยหรู พวกเขาแค่ต้องการความจริง ทุกวันเสาร์เธอเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆที่ศูนย์ฟื้นฟู ชื่อว่าลมหายใจใหม่ เธอสอนให้คนที่เคยทำผิดเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีต ให้บอกสิ่งที่อยากพูดกับตัวเองในวันที่มืดที่สุด บ่อยครั้งที่เธอเห็นคนเขียนไปน้ำตาไหลไป แต่เมื่อจดหมายฉบับนั้นจบลง ทุกคนจะยิ้ม ยิ้มที่อ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยแสง ลูกชายของเธอเริ่มเข้ามาช่วยสอนด้วย เขาพูดเรื่องกฎหมายเรื่องสิทธิมนุษย์เรื่องโอกาส และทุกครั้งที่เขาพูด แก้วจะนั่งฟังอยู่มุมห้อง ในใจเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ คืนหนึ่งหลังจากสอนจบ เขาเดินมาหาแม่แล้วพูดว่า แม่ครับผมคิดอยากลงสมัครเป็นเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิผู้ต้องขัง เธอนิ่งไปแล้วหัวเราะเบาๆ ลูกจะกลับเข้าไปในที่ที่เคยขังแม่งั้นเหรอ เขายิ้มใช่ครับแต่ครั้งนี้ผมจะเข้าไปเพื่อช่วยคนอื่นให้ออกมา คำพูดนั้นทำให้เธอน้ำตาคลอ เธอรู้ว่าชีวิตได้หมุนวนกลับมาที่จุดเดิม แต่ในทิศทางใหม่ที่งดงามกว่าเดิม หลายเดือนต่อมา ลูกชายได้รับตำแหน่งจริงๆ เขาออกเดินทางไปเรือนจำต่างจังหวัด เข้าไปพูดคุยกับนักโทษหญิงนักโทษชาย และบอกเรื่องราวของแม่ของเขา เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนคำพิพากษาให้กลายเป็นบทเรียนชีวิต ครั้งหนึ่งเขากลับบ้านพร้อมหนังสือพิมพ์ในมือ เขาวางมันบนโต๊ะ หน้าหนึ่งมีภาพแม่ของเขากำลังจับมือกับนักโทษหญิงในเรือนจำเก่า หัวข้อเขียนว่า จากผู้ถูกขังสู่ผู้ปลดปล่อย แก้วอ่านช้าๆ ยิ้มบางๆแล้วพูด แม่ไม่เคยคิดเลยว่ารอยแผลในใจจะกลายเป็นทางสว่างให้ใครได้ ลูกชายตอบเพราะแม่ไม่หนีจากมัน แม่เผชิญหน้ามันอย่างกล้าหาญ คืนนั้นพวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันเหมือนทุกครั้ง เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยฟุ้งในห้องเล็กๆ หลังอาหารเสร็จ ลูกชายพูดขึ้นเบาๆ แม่ครับ ผมฝันว่าเราเปิดบ้านหลังนี้ เป็นที่พักสำหรับคนที่ไม่มีที่ไป แก้วหันมามองยิ้มพร้อมหัวเราะ บ้านหลังนี้เหรอลูก หลังเล็กนิดเดียวเอง เล็กแต่มีหัวใจใหญ่ครับแม่ เธอนิ่งไป มองรอบบ้านที่เคยเงียบเหงา ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้าน เสียงคนเดินเข้าออก กลิ่นอาหารที่เธอทำแจกทุกวันอาทิตย์ ถ้ามันช่วยใครได้อีกสักคน แม่ก็ยินดี เธอตอบ จากวันนั้นบ้านแห่งการเริ่มต้นใหม่ จึงมีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้น บ้านหลังเล็กๆของแก้วเปิดประตูต้อนรับผู้หญิงที่เพิ่งพ้นโทษ พวกเธอมานอนมาพักมาหายใจใหม่ บางคนอยู่เพียงไม่กี่วัน บางคนอยู่จนเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ในทุกคืนก่อนนอน แก้วจะเดินไปยืนที่ระเบียง มองดูดาวเหนือ ลมกลางคืนพัดเบาๆจนเส้นผมเธอปลิวไหว เธอจะยกมือไหว้ท้องฟ้า พูดกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณที่ยังให้โอกาส และในความมืดนั้น เสียงหัวเราะจากในบ้านยังดังลอดออกมา เสียงของผู้หญิงที่กำลังมีหวัง เสียงของชีวิตที่กลับมาเต้นอีกครั้ง แก้วยิ้ม เธอรู้ดีว่าแม้โลกจะยังมีคุกอยู่มากมาย แต่ตราบใดที่หัวใจคนยังให้อภัย ยังเข้าใจ ยังกล้าที่จะเริ่มใหม่ โลกนี้ก็ยังมีอิสระเหลือพอสำหรับทุกคนหลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังเล็กของแก้วไม่ได้เป็นเพียงที่พักอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นศูนย์เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ผู้คนจากทั่วประเทศแวะมาเยี่ยม บางคนมาขอบคุณ บางคนมาเรียนรู้ และบางคนแค่มานั่งฟังเธอเล่าเรื่องในตอนเย็นใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ทุกเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก แก้วจะนั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม ถือถ้วยชาอุ่นๆ มองเห็นกลุ่มผู้หญิงกำลังหัวเราะระหว่างตากผ้าที่ลานหลังบ้าน เสียงนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นในใจ เหมือนหัวใจที่เคยแตกร้าวได้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ลูกชายของเธอในตอนนี้ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกรมคุ้มครองสิทธิผู้ต้องขัง เขาไม่เคยลืมเส้นทางที่พาเขามาถึงตรงนี้ และไม่เคยลืมบทเรียนจากแม่ ในวันหนึ่งเขากลับมาหาแม่พร้อมข่าวดี แม่ครับ รัฐบาลจะมอบรางวัลเชิดชูให้แม่เป็นบุคคลสร้างแรงบันดาลใจแห่งปี แก้วนั่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆ แม่ไม่อยากได้รางวัลหรอกลูกแม่แค่อยากให้คนเชื่อว่า คนที่เคยพลาดยังมีค่าพอจะเริ่มใหม่ได้ ลูกชายยิ้ม และนั่นแหละแม่คือเหตุผลที่แม่ควรได้รับมัน วันมอบรางวัล เธอสวมชุดเรียบง่ายสีขาวสะอาด บนเวทีใหญ่ท่ามกลางแสงไฟ เธอพูดเพียงประโยคเดียว แต่ทั้งห้องเงียบงัน ฉันเคยถูกลูกตัวเองจับเข้าคุก แต่วันนี้ลูกคนนั้นพาฉันออกมาสู่แสงอีกครั้ง ไม่มีคุกใดขังหัวใจของคนที่อยากเริ่มใหม่ได้ เสียงปรบมือดังยาวนาน บางคนร้องไห้บางคนยิ้ม แต่สำหรับแก้ว น้ำตาเธอไหลด้วยความสงบ หลังจากวันนั้น เธอกลับมาบ้าน มองท้องฟ้าในยามเย็นที่เต็มไปด้วยแสงสีทอง เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอได้เดินมาจนถึงบทสุดท้ายแล้ว เธอหยิบจดหมายเก่าฉบับหนึ่งออกมา เป็นจดหมายฉบับแรกที่เธอเคยเขียนถึงลูกในเรือนจำ ตัวอักษรซีดจางแต่ความรู้สึกยังชัดเจน เธอยิ้ม พับจดหมายนั้นเก็บไว้ในกล่องไม้ วางไว้บนโต๊ะข้างเตียง แล้วหลับตาลงช้าๆ เสียงลมหายใจของเธอเบาและสงบ เหมือนคนที่ได้พักจากการเดินทางยาวนาน ภายนอกบ้าน ลมพัดกลิ่นดอกมะลิอบอวลในอากาศ ลูกชายของเธอยืนมองท้องฟ้า น้ำตาเอ่อแต่ใบหน้ายังยิ้ม เขาพึมพำเบาๆ แม่แม่อิสระแล้วนะ เหนือท้องฟ้ายามค่ำ แสงดาวระยิบระยับ เหมือนหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขัง แต่ในที่สุด ก็ได้กลับบ้านอย่างแท้จริง